สวัสดีครับ
วันนี้ Google มาทำอะไรครับ
ร้านกับข้าว
มาร้านอาหาร
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรครับ ชื่อร้าน จ็อดเย็นเจี๊ยบ
ใช่ครับเรา
เนี่ยค่ะ ชื่อร้านจ็อดเจี๊ยบ เนี่ยนะคะ อันนี้ชื่อร้านเขา ร้านจ็อดเย็นเจี๊ยบ เนี่ยนะคะ นี่
ตัน
Google จะพาเพื่อนๆไปดูตรงไหน
นี่ครับ
ไปดูสวนตรงนั้นเหรอ เขามีสวนเหรอ
แต่ว่ามันจะเป็นแบบสวนนก
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกลูก เป็นร้านกาแฟมั้งที่เขาทำกาแฟขาย
บ้านผม
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดีกว่าปะ
แย่ครับ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ให้ Google นำทางไปเลย อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ เขาก็จะมีที่นั่งด้านนอก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์ ตอนนี้กี่โมงอะประมาณ5 โมงกว่า5 โมงจะครึ่ง อันนี้ก็ไปด้านใน ด้านในเขาก็จะมีห้องแอร์อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
มีช่องที่เป็นช่องอะไรตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะมีห้องแอร์อีกห้องหนึ่ง เข้ามาด้านใน อันนี้จะเป็นร้านอาหาร
นี่มันจะมีอยู่ตรงนี้นี่
นี่นะคะ ก็มีคนมากินเยอะนะ
แม่มันจะมีตรงนี้
นี่
ดู จะมีอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องไปแล้วครับ ดูแค่ตรงนี้พอ เขาก็จะมี
นี่มันมีนกง่อยเนี่ยครับ นี่นกเป็นง่อย
นกครับ นกนี่นก
นกเป็นง่อย
นกไม่ได้เป็นง่อย นกลูกนกละมั้งลูก
ลูกนกทำไมมันบินไม่ได้อะ ทำไมลูกนกมันบินไม่ได้อะ มันชื่อกระบองเพชรอะ ต้นกระบองเพชรแน่ ต้นกระบองเกาะ
อันนี้แท็กทีมที่เรามากินกัน
ใช่ครับพี่ สักทีเลย
เราตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะคะ ยังไม่มา ยังไม่พร้อมเสิร์ฟ อันนี้คือ อันนี้ไอปลานั่นมั้ง
บาบาบู
ปลาน้ำเงิน
บาบู
อันนี้ก็คือ อะไรวะลืมชื่อไม่ใช่นะ
ได้แล้ว
อันนี้ก็คือแกงส้มใช่ไหมคะ
มีใครกินไม่ได้
แกงส้ม
ปักแตงนะ
เดี๋ยวขอทานหน่อยนะ
ไอ้นั่นทอดมันไง ต้มมัน
ปลาเห็ด
อืมเอาทำไปทานให้ไปปลาส่ง
อันนี้ก็จะเป็นปลาบูนะคะ นี่ปลาบูอะไรนะปลา
ปลาบูปลาหัก
ปลาบูไอ้ปลาบู
ปลาบูบางประการ
ปลาบูนึ่งซีอิ๊ว
ปลาบูจึงน้ำปู
มีไว้นี่
เนี่ย
อาหารของเขาก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าคนชอบกินรสจัดอะก็คือชอบเลยแหละ จะไปค่อนข้างรสจัดนะคะ หนักๆรสจัด ถ้าคนขี้เหล้าอะชอบกินเหล้า พวกเนี้ยโอ้โหคอเหล้าอะน่าจะโอเคเลยค่ะ แต่ถ้าคนชอบกินจืดก็อาจจะไม่ถูกคอนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ถูกปาก ไม่ใช่ถูกคอ <laughs> อาจจะไม่ถูกปากนิดนึง แต่ก็รวมๆแล้วคืออร่อยอะ อาหารของเขาสดสะอาด ใครสนใจก็มาได้นะคะร้านนี้ก็ชื่อร้าน
ปลาบูนึ่งน้ำปลาเฮ้ยไม่ใช่ ปลาหมูนึ่งซีอิ๊ว
จ็อดเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบจริงๆอ่ะ แอร์นั่งจนน้าเนี่ย <laughs> น้าบอกจะไม่สบายเลย แอร์ลงตรงนี้พอดี <laughs> คือเย็นเจี๊ยบ รวมๆทุกคนก็คือถูกปากถูกใจนะคะ อาหารก็ น่ากินทั้งนั้นเลย เรากินข้าวเสร็จแล้วตรงนี้ เราก็จะมากินเค้กต่อตรงนี้
บ้านปลาอื่น ปากปลายพี่แล้วพี่
วันนี้จะมี
อ่ะอ้าวเทียนหาย
อื่นลงปลายลง
อันนี้เราปัก สามอันนะคะเทียน เพราะว่าวันเกิด birthday 3คนรวมกันเลย ทีเดียวจบ น้อง นี่ คนนี้วันเกิดคนนี้ คนนี้
แล้วก็ใครอีกคนนึง
แล้วก็คนนี้นะคนนี้ แล้วก็คนนี้ นี่คือ3คนรวมกันเลยค่ะ กินเค้กทีเดียว
Happy Birthday นะครับทั้งสามเลย
แล้วก็จุด
ไม่ลงแอร์มันเย็นใหม่นู้นเห็นไหม เออ Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เกินเกินเกิน กูเกิ้ล ครับ
เฮ้ยหลมแหลงกันดีกว่านะ อ่ะตัดทุกคนเลยจ้า
เนี่ย
ตัดเค้ก เค้กก็อร่อยนะคะ ชีสเค้ก หน้า
อ้าว เดือนน้ำนี้
อะไรหน้าทุเรียน ทุเรียนก็หวานอร่อยกรอบ จบแบบ happy ending อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มท้องกลับบ้านกัน
โอเคหมดแล้วมั้ย
ฝันดีกันทุกคน มีความสุข happy ถ้ามีคลิปหน้าไปเที่ยวไหนไปกินอะไร เดี๋ยว Google กับแม่ปลาก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย